สวัสดีค่ะกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับ Kimmy Daily Beauty ค่ะวันนี้กับซีรีส์ My Thursday Favorite นะคะก็กลับมาพบกันอีกแล้ว อาจจะไม่ได้มาเจอกันทุกสัปดาห์นะคะสำหรับซีรีส์นี้แต่ว่าก็จะพยายามมาให้บ่อยๆเนาะวันนี้สิ่งที่จะมาพูดถึงนั้นก็คือ เป็นในส่วนของ Eyeshadow Base หรือว่า Cream Eyeshadow นะคะก็ สำหรับคิมเป็นคนที่ เคยใช้อะค่ะ Eyeshadow Primer ก็เคยใช้ของ ELF ELF อะค่ะก็ถามว่าชอบไหมก็โอเคชอบก็คุณภาพดีในระดับหนึ่งแต่พอมาเริ่มใช้ eyeshadow base หรือว่าพวก cream eyeshadow เนี่ยสิ่งที่ทำให้ชอบมากกว่า eyeshadow primer ก็คือ มันนอกจากที่มันจะช่วยในเรื่อง ช่วยให้ eyeshadow ติดทนนานไม่ crease ไม่เลอะระหว่างวันแล้วเนี่ยมันยังสามารถช่วยในเรื่องของอย่างบางทีเปลือกตาเราอาจจะมีสีผิวที่ไม่เท่ากันดำคล้ำหรืออะไรเงี้ยมันสามารถปกปิดตรงนั้นได้ด้วยโดยที่เราไม่ต้องใช้คอนซีลเลอร์ช่วยบริเวณด้านบนบริเวณชั้นตานะคะก็สิ่งที่จะมาพูดถึงวันนี้ก็มีอยู่ สองยี่ห้อด้วยกันแต่ว่าเป็น3ชิ้นนะคะที่ใช้แล้วก็ชื่นชอบมากๆเลยโดยส่วนตัวนะคะไม่มีทางแบรนด์หรือว่าอะไรส่งมาให้ก็คือซื้อเองใช้เองชอบเองจริงๆนะคะอันแรกเลยที่จะพูดถึงก็จะเป็นในส่วนของราคาเบาๆก่อนแล้วกันนะคะก็เป็นที่โด่งดังแล้วก็รู้จักกันดีนะคะก็เป็น Maybelline Color Tattoo ค่ะสีแรกที่จะพูดถึงก็อันนี้เป็นอันที่ซื้อมาก่อนจริงๆแล้ว Maybelline Color Tattoo เนี่ยคิมมีค่อนข้างเยอะมีหลายสีมีอยู่ประมาณ6หรือว่า7สีเนี่ยค่ะแต่ว่าที่ใช้ประจำใช้บ่อยแล้วก็ชอบจริงๆก็ จะมีอยู่2อันเนี่ยค่ะสลับไปสลับมาอันนี้อันแรกนะคะชื่อสีว่า Torch as Taupe นะคะเป็นเบอร์35นะคะเป็นสี taupe เนื้อ matte แบบนี้นะคะ ที่ชอบอันนี้นะคะเพราะว่า หนึ่งมันเป็นเนื้อ matte แล้วก็ ใครที่ใช้Maybelline Color Tattoo มา หลายๆสีได้เคยลองใช้หลายๆสีเนี่ยน่าจะทราบดีอย่างพวกสี Back to the Bronze หรือว่า Edgy Emerald หรือว่าอะไรที่เป็นสีประกาย Shimmer ค่ะพวกนั้นก็คุณภาพดีสีสวยติดทนเหมือนกันแต่สิ่งหนึ่งที่เป็นข้อเสียก็คือ พอเราไม่ใช้สักพักเนี่ยต่อให้ปิดฝาไว้แน่นสนิทมากๆเนี่ย คือเนื้อบริเวณด้านบนเนี่ยค่ะมันจะแห้งแล้วไม่สามารถใช้ได้เราต้องเอามือเนี่ยควักเนื้อแห้งๆตรงนั้นทิ้งไปก่อนเราถึงจะสามารถใช้ได้ทำให้แบบสิ้นเปลืองโดยเปล่าประโยชน์แต่ว่าสีเนี้ยจะไม่เป็นนะคะก็คือ จะเนื้อก็จะนุ่มลื่นอย่างนั้นต่อให้ปิดฝาไว้ไม่ใช้แบบ10วัน5วันก็จะยังเนื้อด้านบนก็ยังจะสามารถใช้ได้เกลี่ยออกมาก็ยังจะสามารถใช้ได้เหมือนเดิมอะค่ะก็คือไม่มีปัญหาตรงนั้นแล้วก็สีสวยติดทนกับลุค smoky eye ที่แบบ เป็นสี matte อะไรเงี้ยเข้ากันได้ดีเลยอะค่ะ แล้วก็ ติดทนอย่างที่บอก แล้วก็สีสวยอะค่ะ คิมชอบใช้กับ บริเวณโคนขนตาล่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอามาลงเหมือนลงอายไลเนอร์แล้วก็ใช้แปรง smudge นิดหน่อยก็ได้แบบฟุ้งๆที่แบบสีไม่หนักมากสวยอะค่ะ ต่อไปนะคะก็ยังคงเป็น Maybelline Color Tattoo เหมือนกันค่ะ แต่เป็นอีกสีหนึ่งสีนี้เนี่ยเป็นรู้สึกจะเป็นออกมา 3 สีใหม่ล่าสุดที่หลังจากออกมา เซตแรกแล้ว แล้วก็มีออกมาอีกเซตหนึ่ง3สีนะคะ แต่ว่าเซตหลัง 3 สีเนี่ยคิมมีโอกาสได้ลองสีเดียว คือซื้อมาสีเดียวกลัวจะแบบผิดหวังเหมือนล็อตแรกที่แบบคนซื้อมาแบบหลายสีมาก สีที่คิมซื้อมาก็คือเป็นสี BE1 ค่ะ เป็น Maybelline Color Ink นะคะ Color Tat เขาใช้ชื่อว่า Color Ink นะคะ ซึ่ง แพ็กเกจก็ต่างไปนิดหน่อยนะคะ อย่างในส่วนของฝาอ่ะอันนี้อันเดิมที่เป็นสี Torch as Taupe อันนี้เป็นอันใหม่นะคะ แล้วด้านหลังก็จะเป็นภาษาญี่ปุ่น แต่อันเดิมเนี่ยด้านหลังจะเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดเลยเนาะ ก็แล้วก็มีขนาดใหญ่ขึ้นนิดหน่อยนะคะ อันนี้อันใหม่สี BE1 ค่ะ เป็นสีแชมเปญ แล้วก็มีประกาย shimmer วิบวับแบบนี้นะคะ สังเกตว่า บุ๋มถึงก้นแล้วนะคะ สีนี้เป็นสี shimmer สีเดียวเท่าที่คิมเคยลองนะคะ ที่มันไม่มีปัญหาแห้งเหมือนที่คิมเล่าให้ฟังก็คือ ไม่มีปัญหาแห้งที่ต้องแบบควักข้างหน้าออกก่อนเวลาที่ไม่ใช้หลาย ๆ วัน เดี๋ยวคิมสวอชให้ดูนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกสีหนึ่งที่สวยเป็นใช้เป็น base สำหรับวันที่เราจะแต่งตาแบบ โทนสี shimmer หรือว่า ใช้อายแชโดว์สี matte ลงทับไปอีกทีเพื่อให้แบบ ความวาวความวิ้งของมันแบบไม่วิ้งมากจนเกินไปอะไรเงี้ยนะคะ หรือว่าใช้กับบริเวณหัวตาหรือว่าอะไรอย่างงี้ก็ได้เป็นสีอีกสีหนึ่งที่เกลี่ยง่ายเนื้อนิ่ม นะคะ ก็สีนี้ก็ชอบมากๆเหมือนกันชอบโดยเฉพาะอย่างยิ่งชอบใช้แบบบริเวณตรงนี้ค่ะบริเวณไฮไลท์หัวตา เพราะว่ามันติดทนนะคะ ถ้าเกิดเราลงอายแชโดว์ชนิดฝุ่นอย่างเดียวบริเวณหัวตาเนี่ยพอแบบ เหงื่อออกหรือผิวหน้าเริ่มมันหรือว่าอะไรเงี้ยก็เริ่มแบบจางหายไปแล้วแต่อันนี้อยู่ได้ทั้งวันชอบนะคะ ราคาอันนี้ก็อยู่ที่ประมาณแบบ 200-300 บาทนะคะก็ลองไปหากันดูได้ที่เคาน์เตอร์ Maybelline นะคะ ทุกสาขาเลย สำหรับชิ้นสุดท้ายที่จะมาพูดถึงกันในวันนี้นะคะ ก็อาจจะมีราคาที่สูงขึ้นมาหน่อย แต่จริงๆแล้วโดยส่วนตัวเนี่ยคิมก็ว่ามันไม่สูงขึ้นมาหน่อย มันราคาค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะคะ นั่นก็คือเป็น MAC Pro Longwear Paint Pot นะคะ สีที่คิมใช้คือสี Painterly นะคะ เป็น Eyeshadow ชนิดครีม สีออก ครีมครีมแบบนี้นะคะ ก็มี layer ที่ ค่อนข้างบางนะคะ เมื่อเทียบกับ Maybelline Color Tattoo แล้ว แล้วก็ ติดทนนานเหมือนกันนะคะ แต่อันนี้ก็จะเกลี่ยง่ายกว่านะคะ แต่ ถ้าเมื่อเทียบกันระหว่าง Maybelline กับเจ้า MAC Paint Pot นะคะ MAC Paint Pot เนี่ยเมื่อเกลี่ยลงบนผิวแล้วเนี่ยจะแห้งเร็วกว่าต้องใช้เวลาในการเกลี่ยค่อนข้างเร็ว แล้วก็ใช้ skill ในการเกลี่ยค่อนข้างดีนิดนึงเพื่อให้แบบมัน กลมกลืนกับผิวนะคะ แต่ว่าถ้าอยู่ใน pot แล้วเนี่ย MAC Paint Pot เนี่ยจะ ไม่แห้งเลยไม่มีปัญหาแบบหน้าแห้งกรังต้องควักทิ้งหรือว่าอะไรเลย จะแบบไม่ปิดไว้ไม่ใช้เคยนานสุดที่ไม่ใช้ก็คือ 3 วันนะคะ เปิดมาด้านหน้าก็ยังมีความแบบชุ่มชื้นความละมุนความเนียนความลื่นอยู่ ก็คือสามารถแตะบริเวณด้านหน้าขึ้นมาใช้ได้เลย แล้วเวลาใช้ใช้นิดเดียวจริงๆค่ะ อย่างวันนี้ก็ใช้อยู่นะคะ ก็ใช้เป็น base ทั่วเปลือกตาเลย แล้วก็ลงอายแชโดว์สีน้ำตาลสีบรอนซ์อะไรไปตามเรื่องตามลายแล้วคิมเป็นคนที่ไม่ touch up ตาจะไม่เติมสีตาเลยระหว่างวันนอกจากไปปาร์ตี้ต่อนะคะ อันนี้ก็คือแต่งหน้าตั้งแต่ประมาณ7โมงเช้าตอนนี้ก็ประมาณเกือบ3ทุ่มแล้วแหละก็ไม่มีการเติมสีหรือว่าอะไรนะคะ ก็จะไม่มีอายแชโดว์ crease หรือว่าเลอะอะไรเลยนะคะ ก็คือติดทนแล้วก็ชื่นชอบมากจริงๆ ถ้าจะให้แนะนำ MAC นะคะ MAC Paint Pot มีให้เลือกหลายสีมากเป็น 10 สี 20 สีนะคะ ถ้าจะให้แนะนำอยู่ 2 สี ก็คือให้เลือกสีใดสีหนึ่งนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องซื้อ 2 สี ก็สีหนึ่งก็คือสีที่คิมใช้ก็คือสี Soft Ochre อีกสีหนึ่งก็เป็น Skin Tone เหมือนกันนะคะ ชื่อสีว่า Paintery นะคะสองสีนี้แตกต่างกันยังไง สี Soft Ochre อย่างที่บอกว่ามันจะเป็นออกสีครีมครีมออกเหลืองอ่อนๆอย่างนี้นะคะ แต่สี Soft สี Paintery เนี่ยจะออกโทนชมพูนิดๆ ถ้าเทียบกันกับพวกรองพื้นหรือว่าคอนซีลเลอร์เนี่ย สี Soft Ochre ก็จะออกประมาณ ผิวโทน NC ถ้าเกิดเป็นสี Paintery เนี่ยก็จะออกโทน NW นะคะ ออกชมพูนิดๆ ก็คือทั้งสองสีเนี่ยเป็นสี skin tone เนื้อ matte แล้วก็สามารถเกลี่ยได้กลมกลืนกับผิวค่อนข้างดี แล้วก็ใช้ได้กับอายแชโดว์ทุกๆสีเลยนะคะ ก็แนะนำให้ไปลองเล่นกันที่เคาน์เตอร์ดูนะคะ แล้วก็ตอนนี้ MAC ก็มีช็อปออนไลน์นะคะ ก็สามารถลองใช้บริการได้แต่สาวๆ ที่ใช้บริการ MAC ช็อปออนไลน์ที่ไม่เคยเห็นสีจริงเนี่ย แนะนำให้ไป search ดูรีวิวดีกว่านะคะ ไม่แนะนำให้เลือกสีจากหน้าเว็บ เพราะว่าสีจากหน้าเว็บกับสีผลิตภัณฑ์จริงๆ ไม่ว่าจะเป็นแป้งรองพื้นอายแชโดว์ลิปสติกเนี่ย สีจากหน้าเว็บกับสีผลิตภัณฑ์จริงๆอ่ะมันห่างไกลกันมากจริง ๆนะคะ ก็ไม่แนะนำให้เลือกชาร์ตสีในเว็บช็อปออนไลน์เนาะก็ ลองหา โอกาสเข้าไปเล่นที่เคาน์เตอร์ดูอะค่ะ หรือไม่ถ้าไม่มีโอกาสอย่างคิมเนี่ยอยู่ต่างจังหวัดคิมก็ search ดูรีวิวของคนอื่นๆนะคะ ที่เขามารีวิวมา swatch ไว้จากแสงธรรมชาติจากแสงแฟลชจากแสงในห้องอะไรอย่างเงี้ยต่างๆ แล้วค่อยตัดสินใจเนาะแต่อันนี้คิมเข้าไปซื้อที่เคาน์เตอร์เลยเรามีโอกาสได้เข้าไปกรุงเทพแล้วก็เข้าไปเลือกดูแล้วก็ซื้อแล้วถูกใจสีนี้ก็เลยซื้อมานะคะ ก็ สิ่งที่จะพูดถึงวันนี้ก็มีเท่านี้นะคะ ก็ลองไปหากันดูสำหรับ Maybelline Color Tattoo เนี่ย หาซื้อได้ง่ายทั่วไปเลย Watsons Boots Big C Lotus อะไรที่มีเคาน์เตอร์ของ Maybelline เนี่ย ก็ลองไปหากันดูหรือแม้แต่ช็อปออนไลน์เดี๋ยวนี้เขาก็มีแล้วเหมือนกันนะคะ ก็ไปลองเลือกกันดูส่วน MAC อย่างที่บอกว่า ราคามันสูงเนาะลองไปเล่นที่เคาน์เตอร์ดีกว่าถูกใจไม่ถูกใจยังไงจะได้ไม่เสียเงินเปล่านะคะ ก็วันนี้ไปแล้วแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะสนุกสนานแล้วก็ได้ประโยชน์จากการดูคลิปนะคะ ยังไงถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe กันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ